สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูอุบลวดีพรหมสิงห์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ขอนำเสนอข้อมูล ประกอบการขอรับรางวัลครูดีจิตอาสา ดังต่อไปนี้ค่ะ
ดิฉันปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ในระดับชั้นม.3 ม.4 และม.5 พร้อมทั้งภาระงานต่างๆ ตามคำสั่ง การทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ ที่เกินกว่าสิ่งที่กำหนดไว้ในโครงการ หรือกิจกรรมจิตอาสาหลัก ดิฉันยังได้รับมอบหมายจากงานพิเศษ จากทางโรงเรียนให้ปฏิบัติหัวหน้างานปฏิคม เป็นผู้ต้อนรับแขก หรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆ ครั้ง โดยมีหน้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกให้แขกเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นมิตร การปฏิบัติงานด้านจิตอาสา ด้านกิจกรรมการเรียนการสอนได้จัดกิจกรรมนอกเวลาเรียนให้แก่ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ในด้านศิลปะ สาระทัศนศิลป์ และผู้เรียนที่สนใจในช่วงเวลาเช้าหลังเลิกเรียน หรือเสาร์อาทิตย์ที่โรงเรียน เพื่อส่งเสริมและให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กที่ขาดโอกาส ได้มีการพัฒนาทั้งทักษะในด้านศิลปะ และพัฒนาลักษณะพฤติกรรม ช่วยให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการทางศิลปะ และมองเห็นคุณค่าในตนเอง ซึ่งมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต ด้านงานปฏิคม เป็นหัวหน้างานปฏิคม ทำหน้าที่ต้อนรับให้การบริการภายในและภายนอกโรงเรียน และอำนวยความสะดวกแก่แขกผู้มีเกียรติ ผู้ร่วมกิจกรรม หรือผู้มาติดต่อประสานงาน ซึ่งงานนี้มีหน้าที่สำคัญในการสร้างความประทับใจ และความรู้สึกเป็นมิตรต่อผู้ที่มาใช้บริการ ร่วมงานขบวนแห่เทียนเข้าพรรษา งานกฐินผ้าป่า และงานอื่นๆ โดยเต็มใจสมัครพร้อมจะเสียสละเวลาแรงกายและสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผลงานที่เกิดขึ้นจากจิตอาสาของตนเอง ด้านกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนในหลายด้าน ช่วยให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการทางศิลปะ ความมีคุณค่าในตนเอง ซึ่งมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และคุณภาพชีวิตในอนาคต กิจกรรมทางศิลปะจะช่วยพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคม ตลอดจนการนำไปสู่การพัฒนาด้านอื่นๆ และผู้เรียนได้นำทักษะดังกล่าว ไปร่วมแข่งขันตามหน่วยงานต่างๆ จนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ
อาสาคือพลังงานเล็กๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ทั้งเพื่อสังคมและหัวใจของเราเอง ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ